มีต้นมีใครอีกฮะ
สวัสดีครับ
มีนิด
วันนี้นำพระดีมาให้ชมนะครับเป็น
มี ผู้ไปเจอตามทางครับ อ๋อนิดยังนะ
พระ 25 พระพุทธศตวรรษนะครับเป็นพิมพ์ใบเสมา
มีใครอีกครับมีบอลมีต้นมีแซม แซมแล้วมีใครอีกฮะ เยอะครับเยอะ
นะครับผม เป็นพระดี
มีอีกไหม
นะครับราคาไม่แพงนะครับจัดสร้างเยอะนะครับ
แล้วก็มีนิดนะฮะนิดนะ
แต่พุทธคุณสูง
แล้วก็มีคุณ
นะครับ
คือบายนะโอเค
นี่เหมาะแก่การบูชาห้อยคอได้เลย
ทั้งหมด 6 คน
นะครับเพราะราคาไม่สูงมากนะครับ
แล้วเมื่อกี้บอกว่ารู้จักบ้านเขาแล้วไปเจอเขาบ้านเขาได้ยังไง ก็คือไป
อันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ ก็จะมีเนื้อดินเนื้อชินแบบนี้นะครับเก็บได้หมดนะครับเพราะ
ผมเป็นคนรู้จักครับผมไปเจอพวกน้องๆเนี่ยตรงสี่แยก
ราคาไม่สูงนะครับไม่เหมือนพวกเนื้อหน้าเนื้อทองคำแบบนี้นะครับ
ตรงตลาดครับผมถามว่ามีอะไรกัน เขามารวมตัวกัน5 คนใช่ครับเขาอยู่บ้านเขาถามว่ามีอะไรกัน
เราก็เก็บเนื้อธรรมดา นะครับ บูชาได้นะครับพิธีปลุกเสกใหญ่นะครับปี 2500 นะครับ
ผมบอกว่าอ๋อพี่มีเสี่ยวผมผมถามว่าเป็นใครใช่
องค์นี้เป็นล็อกธรรมดานะครับ
เขาบอกว่าพี่มันอยู่บ้านนี้แหละผมก็เลยไปถามเพื่อนผมว่ารู้จักคนนี้ไหมเพราะคนนี้รู้จักพี่มา
ก็จะมียันชิดอีกนะครับ นี่สำหรับ ใครที่อยากได้พระไว้บูชานะครับ แนะนำนะครับ
ผมก็เลยไปถามผมก็เลยให้คนนั้นอ่ะโทรไปคุยครับโทรไปคุยกับเขาแล้วคนนู้นอ่ะก็โทร
นี่รุ่น 25 พระพุทธศตวรรษนะครับ เกจิดังๆมาปลุกเสกหลวงปู่โต๊ะอะไรแบบนี้ก็มาปลุกเสกนะครับ
ตั้งนะกลับมาก็คือว่า ไม่ขอโทษ